สวัสดีครับ ดูดวงการเงินราศีกันย์เดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ดวงการเงินเดือนนี้นะครับ จะมีรายรับเข้ามาเป็นช่วงๆเป็นพักๆนะครับ ก็คือรับเข้ามาเรื่อยๆ รับเข้ามาบ่อยๆ โดยเฉพาะท่านที่ทำงานทางด้านออนไลน์นะครับ เงินจะดีอยู่นะครับ สำหรับเดือนกันยายนนี้นะ แต่ให้ระมัดระวังช่วงปลายเดือนนะครับ ปลายเดือนนี้คุณอาจจะมีปัญหาที่จะต้องใช้เงินค่อนข้างมากนะครับ ค่อนข้างเยอะอยู่สักหน่อย เพราะฉะนั้นช่วงต้นเดือนนะครับ พอได้เงินมาแล้วอ่ะ คุณจะต้องรู้จักเก็บนะครับ ปลายเดือนจะได้มีเงินเอาไว้ใช้จ่ายนะ เอาไว้สำหรับการลงทุนด้วยนะครับ สำหรับปลายเดือนนี้นะ ถ้าเป็นไปได้อะ เราก็ งดซื้อของที่มันไม่จำเป็น ก่อนนะครับ เอาเฉพาะของที่จำเป็นจำเป็นเข้ามาก่อน นะ ถ้าเราไปรีบซื้อของที่มันไม่จำเป็นนะ มันมีสิทธิ์จะได้ของไม่ดีเข้ามาด้วยนะครับ ต่อไปดวงการงาน ราศีกันย์นะครับ ดวงการงานในเดือนกันยายนนะครับ เดือนนี้ต้องระมัดระวังทางด้านคำพูดคำจากับเจ้านายไว้ให้มากๆนะครับ อย่าเผลอไปพูดว่าเขาหรืออะไรอย่างนี้นะครับ เพราะมันมีสิทธิ์ที่หน้าต่างมีหู ประตูมีช่องเจ้านายมีสิทธิ์จะรู้ได้นะครับ ว่าเราไปว่าอะไรกับเขา ไว้นะ ถ้าดวงขึ้นมาแบบเนี้ยก็แสดงว่าเพื่อนร่วมงานบางคนของคุณไว้ใจไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นอย่าให้เขารู้ว่าคุณพูดอะไรยังไงถึงเจ้านายว่าอย่างไรบ้างนะครับ ไม่งั้นนะ เขาคงเอาไปเล่าสู่กันฟัง ไปเล่าบอกเจ้านายของคุณนะครับ ถึงตอนนั้นปัญหามันจะเกิดได้นะครับ เพราะฉะนั้นเดือนนี้นะ งดพูดอะไรไม่ดีกับเจ้านายของคุณให้คนอื่นฟังนะ ให้เก็บไว้ในใจ หรือไม่ก็ไปเล่าให้คนที่บ้านฟังก็ได้นะ ที่เขาไม่มีความเกี่ยวข้องอะไรกับสถานที่ทำงาน เล่าให้ใครก็ได้อะ ที่ถ้ามันอึดอัดใจของเราอะ เราไปเล่าให้เพื่อนฟังที่ไม่เกี่ยวข้องกับที่ทำงาน หรือเล่าให้ใครฟังก็ได้ ที่ไม่อยู่รอบๆในบริเวณที่ทำงาน นะ ถือว่าเป็นการ ระบายออกอย่างหนึ่งนะ ปัญหาจะได้ไม่เกิดนะครับ จะได้ไม่มีคนคาบข่าวไปบอกนายของคุณนะ ปัญหาจะได้ไม่มีนะครับ ต่อไปดวงความรักราศีกันย์เดือนกันยายนนะ ดวงคนโสดสำหรับเดือนนี้นะครับ เดือนนี้นะ ถ้ามีใครเข้ามา นี่มันอาจเข้ามาแบบแนวปากไม่ดีนะ ปากเสีย พูดจาไม่ดีใส่นะ มาถึงก็เอะอะเสียงดังใส่นะ มันจีบคนเป็นหรือเปล่าวะเนี่ย ทำไมมัน มัน มันไม่ทำดีๆก่อน ถ้าใครเข้ามาลักษณะแบบนี้นะครับ แบบพูดจาแซวแรงๆ หรือพูดอะไรแรงๆใส่เราก็คือใจเขามีความชอบเรานะ อยากจะจีบ แต่จีบไม่เป็น นะ ก็เลยใช้ความรุนแรงเข้าใส่ คุณเคยเห็นไหมแบบ คนจะจีบกัน แต่ก็ชอบแซวอะไรแรงๆอ่ะ เขารักก็ชอบนะ เขา มัน มันแล้วแต่สเต็ปคนจีบนะ มันแล้วแต่คนชอบด้วยนะ ก็คือถ้าเจออย่างเงี้ยถ้าคุณชอบคุณก็พิจารณา แต่ส่วนใหญ่ไม่มีใครชอบนะถ้าคุณไม่ชอบคุณก็ปัดไปเลยอย่าไปยุ่งด้วยนะครับ เพราะว่าถ้าเราไม่ชอบอะไรอย่างเงี้ยมันก็ฝืนใจเปล่าๆเนาะคุณ เอาจริงๆตามดวงแล้วอ่ะสำหรับบางท่านในราศีเนี่ยนะชอบออกแนวหล่อๆเท่ๆแบบมาดแบบแบบ เออคุณชายอะไรอย่างนี้มากกว่านะครับสไตล์ของคุณน่ะแล้วแต่จะชอบด้วยนะแต่ถ้าใครมาแนวสไตล์รุนแรงพูดจา พูดจาไม่ดีอ่ะก็ปล่อยผ่านไป นะเปิดมาถึงมันพูดจาไม่ดีใส่หลังๆมันจะพูดจาดีใส่หรือเปล่าก็ ก็ไม่ทราบ มันแล้วแต่ดวงกรรมของแต่ละคนนะ เพราะฉะนั้นน่ะก็ปล่อยผ่านดีกว่านะยอมโสดอีกสักเดือนนึงไม่เป็นไรเนาะเอาไว้เดือนหน้าค่อยมาดูกันต่อนะ โอเคเนาะ แต่ถ้าใคร อยากจะรู้ว่าคนที่เข้ามานะ เขาใช่คู่คุณไหมหรืออะไรพวกเนี้ยก็มาปรึกษาผม ได้นะไม่มีปัญหานะแชทกันในเว็บไซต์เนี่ยแหละครับไพ่ยิปซีเนาะแล้วเจอกันนะ โอเคต่อไปความรักสำหรับคนมีแฟนแล้วนะครับเดือนนี้นะแฟนของคุณจะค่อนข้างดูแลดี นะครับแฟนของคุณจะรักคุณมากเป็นพิเศษนะครับ เขาค่อนข้างที่จะเอาอกเอาใจคุณนะแล้วก็เป็นสายเปย์ให้กับคุณด้วยแปลว่าเดือนนี้นะครับความรักสำหรับคนมีแฟนแล้วของคุณนี่ ดวงมันขึ้นน่าดูเลยนะเพราะฉะนั้นแล้วอ่ะอยากได้อะไรอยากให้เขาทำอะไรคุณก็รีบบอกเขาไปนะครับเดือนนี้นะเหมือนโดนมนต์สะกดอะไรบางอย่างมันโดนเล่นของดีดน้ำมันพายใส่ <laughs> อะไรอย่างนั้นเลยแต่ว่าเป็นเป็นเป็นแฟนกันแล้วเฉยๆ ก็คือถ้าคุณไป เคยไปขอพรเรื่องความรัก ขอให้ชีวิตรักดีขึ้น อะไรก็ตามนะเดือนเนี่ยไปขอกับเทพองค์ไหนก็ตามนะ เดือนนี้คุณจะได้ตามนั้นเลยนะครับก็คือความรักสำหรับคนมีแฟนเดือนนี้คงจะดีขึ้นแบบมากๆก้าวกระโดดนะครับ โอเคจบแล้ว ก่อนจากกันวันนี้นะครับผมขออวยพรให้ทุกท่านมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยนะครับจะเจ็บจะจนนะครับ แล้วก็คิดอ่านสิ่งใดก็ขอให้สมความปรารถนากันทั่วหน้าทุกประการเลยนะครับสาธุครับ ต่อไปราศีตุล เดี๋ยวเตรียมกันต่อได้เลยโอเคครับสวัสดีครับ